สบายดีทานผสมมาทุกคนอยู่กับซ่องจอยแต่ว่เนื่องจากว่าส่วงนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวหลายรากาจอยกับบุได้ไปถ่ายคลิปอยู่สถานทีบอนไดเนาะแต่ว่าเมื่อน,นี้อากาศค่อนข้างจะดีหลายมีแดดและจะอากาศจะบนหนาวจอยก็เลยได้พาทุกคนมาลินทีหาดดอนคุน บ้านหาดดอนคูนเมืองบริคันแข่งบริคำไสซเชิงว่าหาดดอนคูนแห่งนี้เป็นหาดที่วามีความใหญ่ในการมีความสวยสดงดงามเป็นหาดที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเนาะสำหรับแข่งบริคำไซผู้คนต่างก็พากันมาลินมาเที่ยวเป็นยางหลวงหลายเพื่อมาพักผ่อนโยนใจยามมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนเข้าไปเบิงแล้วก็ไปไปชมความสวยงามของหาดดอนคูนพร้อมกันกับจอยเลยตอนนี้จอยกำลังยางเข้ามาที่หาดแล้วเนาะที่เราเห็นนี่ก็เป็นทางเข้าแล้วกาตัวที่ว่ารถจอดนี่จะเป็นดอนเนาะแถวนี้จะเป็นดอนแล้วกาจะมีตู้ตู้ใพ้ผู้คนมานนางลิ้น มากินข้าวกินน้ำมาสร้างสรรค์กันเนาะในมือพักพรอยอนใจผู้คนเขาจะมาหลายเนาะมัวจะเป็นคนภายในแข่งบริคำไซล้วก็คนตั้งแข่งเนาะล้วก็พี่น้องทางนครหลวงเวียงจันทร์แมนเพิ่นได้มาหลายเนาะถ้าสังเกตเบิงตูบมาแมนจะหลายสุดเลยเนาะช่วงนี้เนาะ พี่กี้ค่อยมาลิ้นหาดดอนคูนตู้ปอาจจะบุหรายพอปีนี้เนะเบบาะแต่กระบอกว่าปีต่อต่อไปเพิ่์อาจจะเห็ดตูบหลายกว่านี้อีกเพิรจะขยายให้น,น,นายเยนนกนดี้เนาะเพื่อจะได้มีการปรับปรุงสถานีสนุนคนไทยพร้อมเนาะ ส่วมอากาศอ้อนตัวจะเป็นเดือนสเดืนสาเดือนสเดือนหเนาะอากาศอ่อนในองค์กลุ่คนจะมาลิ้นปลามาล้าทานประสบย่างวงไหลาเลยร้อกง่อยรัวพูนยัยเ่็นก็จะมาลิ้นปลามาล้างนากมากินเข้ากินน้ายัดพรอยอนใจในเมื่อวันเสาร์วันทิตย์แมนหลายสุดเลยเต็มมากเลย แต่ว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวเนาะก็เลยบูมีผู้คนมาล่นน้ําหลายกันไดยแะกาผู้คนก็อาจจะบนหลายเนาะถ้าหากว่าเป็นเมือ่อเมื่อสงการนี่คนจะหลายที่สุดอยู่หาาดอนคูณเพราะว่าเพิ่นจะมีมีเป็นแบบคอนเสร์ตและการมีการเต้นลำาวงเนี่ยเนาะนจะได้มีเป็นบอลสถานที่ล่นเที่ยวอย่างครบสุดเลย ที่หาดโดนคูณช่วงนี้คนอาจจะบุ่หลายเนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูหนาวทุกคนก็อาจจะบุ่ลินน้ำาหลายเนะยาะเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าฮอดช่วงอากาศฮอนเนาะคอยจะมาถ่ายทีมรอบสองให้ทุกคนได้เบ่งบรรยากาศที่หาดดอนคูณเพราะว่าจะมีคนมาลิ่นา,ม,ม,ามน้ำาหลายที่สุด หาดดอนคูนี่เป็นจุดหนึ่งเดือว,ว่าเป็นแลนด์มาร์คบอลหน,นึ่งของแข่งบรีคํำไซเลยที่ไผ่มาแข่งบุริคํำไซถ้าโบได้มาที่หาดดอนคูนแมนถือว่าโบได้มาฮอดแข่งบริคคำไซ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆยุที่หาดดอนคูนเมืองบุรีคันแข่งบุรีคำไซเนาะทุกคนเชื่อว่าเป็นหาดที่ว่าเป็นหาดดอนสายที่ว่ามีความสวยงามหลาเนาะผู้คนก็มาลิ้นมาเที่ยวมาพักพร่อนนใจมาสุมแซวสร้างสารรค์กันเนาะที่หาดดอนคูนช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์